สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับเพื่อนๆ สู่ช่อง YouTube RC อีสานนะครับ ต่อคลิปนี้พามาชมแพ็คคู่นะครับ ฝาแฝด KOMUTSU PC 210นะครับ รุ่น 10 M0 ก็ทำงานคู่กันเลยนะครับ ตักดินใส่ 10 ล้อดัม โอ้ยออกตัวไปแล้วครับพี่หลง มีตูดระเบิดเล็กน้อย ฝาท้ายเปิดนะครับ ก็สำหรับทีมงานนี้นะครับ มี 10 ล้อวิ่งกันอยู่ 5 คันนะครับ รถขุดอีก 2 คัน ทีมงานจากนครสวรรค์นะครับ มา ถือว่ามาทำงานไกลถึงบุรีรัมย์นะครับผม รถซูมิชิฟูโซ่ฮะ แม่ สำหรับโป้งกีของเขานี่ค่อนข้างที่จะ เป็นเอกลักษณ์พอสมควรนะครับสำหรับ KOMUTSU M0 2 ตัวนี้ มาดูการทำงานกันต่อ ฝุ่นตลบอบอวนไปหมดครับ ฝุ่นเยอะนิดนึง ตั้งท่ารอแล้วครับ ถอยใหม่ครับ หาช่องก่อน น่าจะมี คิดว่ามีดินติดบุ้งกี นั่นแหละครับน่าจะมีดินติดบุ้งกีนะครับลักษณะนี้ ครับ ดูเรียบร้อยไม่มีครับถอยมาได้ แหมถือว่าเป็น ภาพที่สวยงามเลยครับฝาแฝดทำงานคู่กัน น่าจะถอยออกมา ได้ไม่น่าจะชั่วโมงยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับ แหม่คนขับทำสัญญาณบอกขอ10ตัก อ่ะมาอีกคันแล้วครับพี่หลงแหมฝุ่นตลบมาเลยทีเดียว อ๋อสวัสดีครับ โอ้ยเจอช่องดำครับชาติเจริญทรัพย์ครับผม
ช่องไหนเนี่ย
RC อีสานครับ
อาซีสามโอเค
โอเคครับ
จัดเลยจัดเลย
ครับผม
โทรศัพท์เข้าต้องเยอะมากเลย เล่นขัดซ้อมนะครับ
อ๋อ
โอ้ก็คือPC2
ให้สัญญาณออกตัวแล้วครับตอนนี้ โอ้โหถือว่า แหมฝุ่นเยอะนะครับวันนี้เต็มไปหมด ลมแรง อาจจะสั่นนิดนึงนะครับลมแรงมากครับตอนนี้ เจอชาติเจริญทรัพย์นะครับ ยูทูบเบอร์ช่องดัง ก็ โอ้ยฝาท้ายเปิดนะครับ เจ้า พี่หลงของเรา ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอาซีอีสานด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ คงจะขอจบไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ